ด้วยรัฐบาลกำหนดจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บริเวณถนนราชดำเนินกลาง กรุงเทพมหานคร โดยจะนำผีเสื้อที่ประดิษฐ์จากผ้าไหม ผ้าฝ้าย หรือผ้าตามอัตลักษณ์ของจังหวัด ไปประดับในการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดร้อยเอ็ด โดยนายภูสิทธิ์สมจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด และนางดนิดาสมจิต ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ได้เชิญชวนหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนในจังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมกันประดิษฐ์ผีเสื้อที่ทำจากผ้าไหม ผ้าฝ้าย โดยเฉพาะผ้าลายสาเกต ซึ่งเป็นผ้าอัตลักษณ์ของจังหวัดร้อยเอ็ด ผ้าลายขอพระราชทาน และผ้าขิดลายนารีรัตนราชกัญญาจำนวน เก้าสิบ ตัว โดยได้จัดกิจกรรมประดิษฐ์ผีเสื้อ Kick Off เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายภูสิทธิ์สมจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด และนางดนิดาสมจิต ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นผู้นำในการประดิษฐ์ผีเสื้อจากผ้าไหมสาเกต ณ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดร้อยเอ็ด ทั้งนี้ส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรภาคเอกชน กลุ่มอาชีพ และประชาชนจังหวัดร้อยเอ็ด ได้ร่วมกันประดิษฐ์ผีเสื้อจากผ้าสาเกต หรือผ้าพื้นถิ่นพื้นเมืองของจังหวัดร้อยเอ็ด จัดส่งให้จังหวัดร้อยเอ็ดเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจังหวัดร้อยเอ็ดได้คัดเลือกผีเสื้อประดิษฐ์ และจัดส่งให้กระทรวงมหาดไทยจำนวน เก้าสิบ ตัว เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อนำไปใช้ประดับในนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดร้อยเอ็ด มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมการประดิษฐ์ผีเสื้อจำนวน ห้าร้อย คน ได้ร่วมกันประดิษฐ์ผีเสื้อทั้งหมดจำนวน สามร้อย ตัว โดยคัดเลือกผีเสื้อและจัดส่งให้กระทรวงมหาดไทยทั้งสิ้นจำนวน เก้าสิบ ตัว ผลที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมการประดิษฐ์ผีเสื้อ หนึ่ง กลุ่มอาชีพต่างๆ ได้เพิ่มพูนทักษะในการประดิษฐ์งานฝีมือ สามารถนำไปพัฒนาและสร้างรายได้ของกลุ่มได้ สอง ประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ด ได้ร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่มีความภาคภูมิใจได้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้